สุดยอดอีกข้อหนึ่งเห็นปะคะ คนไทยทั่วประเทศยอมรับนะยอมรับว่าเพิ่นเนี่ยเก่งเก่งในเรื่องของสมุนไพร เมื่อต้นปีใช่ไหมที่เราไปเกาหลีเนาะไปเกาหลีนะประเทศเกาหลีใต้เพิ่นสิพาลูกทัวร์ทุกประเทศที่เข้าประเทศเขาเนี่ยเข้าไปชมศูนย์ศูนย์โสม
ค่ะ
นะเป็นตึกแบบใหญ่เลยค่ะพี่น้องหัวโสมสิมีตั้งแต่โสมหนึ่งปีมีฤทธิ์ออกยาประมาณใดโสมสองปีมีฤทธิ์ทางยาหลายปานใด โสมสามปีโสมสี่ปีโสมหกปีโสมสิบปี เพิ่นจะบอกรายละเอียดให้ให้นักท่องเที่ยวฟังทุกขั้นตอนค่ะพี่น้อง เข้าไปปุ๊บคงมากับทีมงานได้ยินอยู่คำหนึ่ง ถ้าสำหรับประเทศไทยทุกท่านทุกคนนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวได้ยินกันมาอยู่แล้วโสมดังมากและโสมที่ดีมากนั่นก็คือโสมเกาหลีตังกุยจับค่ะพี่น้อง สุดยอดปะคะ
ยอด
นี่แหละที่มาว่าทำไมมันถึงแพงเพราะโสมเกาหลีตังกุยจับดังไปทั่วโลกค่ะพี่น้องนะทางอื่นเขาก็ซื้อเขาก็หาดูแลสุขภาพกันเนาะอันนี้ก็สู่กันฟังแล้วก็ท่านเอดีลันจวนกับไปกับเขามามาแล้วแม่นบ่
แม่น
อ่าได้เข้าศูนย์โสมน้ำกันเนาะได้ฟังมาโดยตัวเองนะคะโมเมนต์คงมาแต่มามาเบาเอาเอาดีใส่เจ้าของเนาะอันนี้พี่น้องทุกท่านได้ไปเองนะคะ นี่คือท่านประธานเนาะประวัติของเพิ่นนะคะเพิ่นปณิธานหรือความตั้งใจของเพิ่นก็คืออยากคืนกำไรให้พี่น้องโดยที่ว่าให้ดูแลสุขภาพที่ดีแล้วก็มีเงินใส่น้ำพร้อมดีว่าคะแบบนี้
ดีค่ะ
ดีทุกข้อเลยนะคะที่เอามาบอกพี่น้องวันนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะบริษัทพอลินาเน็ตเวิร์กบริหารงานโดยลูกชายของเพิ่นลูกชายคนโตนะคะจากคุณพ่อมาถึงคุณลูกเนาะสานต่ออันนี้คือประธานกรรมการผู้จัดการนะคะท่านพิสารกิจอิทธิ ดำเนินกิจการจากคุณพ่อเพราะฉะนั้นเรื่องของบริษัทไม่มีการว่าจะเจ๊งแน่นอนกับพี่น้องอยู่ต่อ